สรุปพวกมึงมีโอกาสได้ดูพวกนี้พรุ่งนี้สูงใช่ไหม
กูดูแล้ว
เออใช่
เชียร์ได้เกรดเท่าไหร่
2.51
อ่าเนาะ
พอดี
กูก็ลืมไปบอกกูไปแล้วนี่หว่า
ปอเว็บมาแล้วเว้ยเซิร์ช
อ่า
Okay, let's go.
โอ้ยกำลังมาแล้วเว็บกำลังมาแล้ว
โอ้ ปอเสียวตูชิบหายเลยเหี้ย
เดี๋ยว
Bomb has been planted.
มันเกิดมันอะไรวะ เออกูอยากรู้ว่าถ้าบอกปอใช้เน็ตโทรศัพท์เข้ามันจะทวีคูณนานแค่ไหนวะ
ชาติหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชาติหนึ่ง
ไปเข้ากลางดึกปะ
All right, let's move out.
เพิ่มมาตั้ง20เนี่ยเกรด
ของกูเพิ่มตั้ง 10 เกรด
น็อตเกตขึ้นอยู่ใช่ไหม โอเคโอเคงานนี้เราได้กิน KFC แน่นอนเลย
เออว่ะพิมพ์ทวงครับ
อย่าพิมพ์ทวงเด้อ
ร้อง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 
มึงจะไปเจอกันอยู่แล้วฉลองอ่ะ
ก็เซ็นทรัลไงพอดีไปซื้อไอ้นั่นแบบ
ไม่พอดีไป
ไปซื้อมาโค
เว็บแคม
ทำการลูกเสือด้วย
ถ้าอยากซื้อมาโคก็ซื้อไปซื้อเว็บแคม
อ๋อไงมึงจะซื้อ
เชื่อ
มาโค
กูหาเงินได้ครับ
Double kill.
890เอง
ติดต่อคิว
Triple kill.
ไปไม่เจ็บหรอก
มันเป็นเกรดที่ห่วยแตกมากถ้ามึง
Headshot.
เย
มันอยู่ที่มึงหรืออยู่ที่เกียรติ
้
นั่นแหละอยู่ทั้งคู่อะ แต่กูเครียด ตรงศิลปะสุด
Okay, let's go.
มันไม่ควรได้เท่านั้น
นั่นสิ
ไปตกอาจารย์100เลยก็ได้
เราขี้กาขนาดนี้เลย
บาดบาดบาด K2 อะไรโหดจังวะ
ไม่ได้เกรดหนึ่งกูขอถึงนี้
ไหนครับบอจะเป็นยังไงฮะเวลานับถอยหลังนะจากการโหลดหน้าเว็บ
โอ้ โอ้ my god
ตูดตูดตูด
โปรอีกแล้วนะครับ เจออีกแล้วใหม่ๆเลย ยกกระโหลกนาน
นี่ของกูมาแล้ว
เป็นไงบอสถ่ายให้ดูดิ แล้ว
เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ตัด
13ตัว
ผิด3ตัว
ติดปัญหานิดนึง5วิน
สามตัวเหรอ
Okay, let's go.
13ตัว
ติดอะไรบ้างติดอะไรบ้าง
13ตัวนี้ไม่ติดใช่ไหม
เกรดเหี้ยเลย
ไม่ติดวิชาศิลปะพลเมืองอังกฤษพละ
มึงจ่ายเงินไปแล้วใช่ไหมบอส
ไม่ภาษาไทยมสนี่แหละ
อาจารย์ให้มสไว้เฉยสำหรับมึงอยากแก้
ทำไมรู้สึกดูแล้วฟินกับรูปโลลิที่กู save ไว้
อะไรวะ
อ๋อแม่งโหลดช้าเว็บล่มนี่กูเครียดเลยเนี่ย
แป๊บนะครับท่านผู้ชม เข้างานแป๊บ
Bomb has been planted.
โอเคต่อ ภาพมันอยากรู้ว่ามันพอดูได้ไหม
ของกูหัวแตกมาก
ลองปรับสูงมันปรับได้สูงสุด
อะไรห่วยแตกวะ
420p ใช่ไหม
ใครนะบอส รอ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 ศูนย์รอศูนย์
บอสถ่ายเกียรติให้ดูแล้ว
รอศูนย์รอมอขอมอขอมอขอ ที่อยากไปใครไม่รู้
เปิดไฟใหญ่เลยไหม
ใครวะ
เปิด
บอส โคตรโหดเลย
เนาะที่บอกแดงเยิ้มเลย
รอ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  ศูนย์ศูนย์
โอ้ยไม่กล้า
จัดเต็มเลยไอ้เฮีย
เยอะ กูสุมาลีให้อีกรอกูมันเกิดมาเอง
ให้รองาน
มันไม่มีที่
คือว่าง่ายๆคือบอสมึงติดประมาณ6ตัวมึงติดศูนย์ประมาณ6ตัวเงียบหน่อยทิวเพื่อนแล้วผม
เออเออหมอมาแล้วอ่ะ
กดอาหน่อย มันมาแล้วมันได้
ขวา
เออ <laughs> ยังไม่ง้างเลย
ขวา ขวาอยู่ไหมเนี่ย
ปล่อยแม่งไป
ขวา
หนีแล้วโปยังไม่ตาย
ขวา คุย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 เอ้ยมันยังเข้าไม่ได้นี่หว่า
เจ้าเป็นความหวังของ สี
ได้ยัง
มาแล้วขอแสดงความเสียใจด้วยครับ คุณพร้อมที่จะดูเกรดของคุณไหม
ต่อ
คุณก็น่าจะรู้ว่าคุณ ไม่ติดศูนย์
เย้
เป็นการฟังเกรดไปด้วยนะครับ
เป็นการเยสเกิดขึ้น
ได้ยัง
มันด้วยหำสว่าง บอสได้เกียรติ 2.42
Headshot.
แง่
รับไปซี่
คุณเดือด
Bomb has been planted.
โอ้ ยอดเลยครับ เนาะ
อย่างน้อยการปิดเทอมครั้งนี้กูก็จะได้เล่นเกมแบบสบายใจ
ของครูก็คงต้องนอนอืดตายอีกประมาณ7ก่อน
Bomb defused. Mission fail.
13 วัน
เออ13
2 สัปดาห์ก็เปิดเทอม เดี๋ยวไปเปิดมาละ
ปิดเทอมก็เบื่อเปิดเทอมแม่งก็เหนื่อยเอาไงดี เออเคลียร์ ไปแล้วทีนี้
ไม่ ไม่นิดเอง
อ๋อดูเกรดได้ละเดี๋ยวกูดูให้ผมดูดีกว่า
Double kill.
อ๋อโปมาขัดจังหวะไม่จริงเนอะ
บ้านกูแม่งฉลองแน่ๆเลย
ได้เกรดเยอะขึ้น30ไม่ใช่หรอ
เฮ้ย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  หนีแล้วหนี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  โปมาแล้ว โอ้
Headshot.
หนีไปเองเลย
Double kill.
หนีคนละทิศกับโป
Bomb has been planted.
พี่โปจะมา เออไม่ได้ใจ
นะกูมาเตรียมดูเกรดให้บอกไปปอดีกว่าบักรถมันมีคอมแล้วมันเน็ตดีกูปล่อยมันแม่ง
อะไรเอ็งพูดอะไรไม่ได้ยิน
ไม่ไงกูมาเตรียมดูเกรดให้ปอดีกว่า
Bomb defused. Win.
เออ
พอดีเว็บมันเข้าได้อีกแล้ว เออเจียมเหรอ
ใครเรียกกู
ซีรีส์
ตรงมาเอฟแล้วลูกไม่เกิน
ซี ซีซั่นนี้ส่วนมากแม่งมันไอ้นั่นมากเลยมีแต่สาวน้อยเวทมนต์
อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับแป๊บหนึ่ง
ปอได้เกรดหนึ่ง
ไปดูเกรดก่อน
สองตัว ไม่
แค่ตรง
ปอได้เกรด